โอ้หัวก็ล้านด้วยนะเรา อืมเอาค้างทั้งคืนนะ อ่า
เอาตรงๆนะวันจันทร์วันจันทร์ไปที่ป่าไม้เขตอะไรผมไม่ทราบ อยู่ในนิทานเรื่องนี้ อย่ารีรอ อย่าชักช้าแล้วก็อย่าไปขอเงินค่าน้ำมัน เอฟ ซี อีกนะ เดี๋ยวจะหาว่าร้องเรียนหาค่าน้ำมัน เพราะว่ามุกนี้ก็ได้ยินข่าวแว่วๆมาว่ามุกนี้เนี่ยหาแดกมาหลายปีแล้ว เออ ในการจะร้องเรียนหาค่าน้ำมันค่าน้ำมันนี่นะเออ ก็ต้องเอาให้ชัดเจน ผมบอกตรงๆว่าวันจันทร์เดินทางเลยครับให้กำลังใจ อ่าจริงๆ ให้กำลังใจนะวันจันทร์วันจันทร์ วันนี้วันวันเสาร์เหรอวันจันทร์เดินทางเลยครับผมไม่ต้องรีรอ ไม่ต้องมีข้อกังขาใดๆทั้งสิ้น อ่า เติมน้ำมันให้เต็มถังไม่ต้องเอาจริงๆนะเป็นพลเมืองดีอย่าไปร้องขออะไรมากมาย อ่า ไปเลยวันจันทร์เอาให้เคลียร์ กับสวนยางน้อยนาดาวพูโตนี่นะ นะครับ ผมให้กำลังใจเสมอนะ นะพี่หัวล้านนาดาวพูโตหัวล้านไหนผมไม่ทราบเลยดาวพูโตไปก่อนเพราะว่าผมไม่ค่อยรู้จักไม่ค่อยรู้จักใครหรอกนะพี่พี่ไปวันจันทร์เลยนะ พี่ไปวันจันทร์เอาให้ชัดเจนเอาให้เคลียร์ไปเลย นะ แต่พี่ไม่ไปวันจันทร์นี่อมขี้หมาเล่นๆไหมล่ะ ฮะไม่แน่ใจเหมือนกันเลยครับพี่ นะพี่ไหนผมไม่ทราบนะครับผมเล่านิทานให้ฟังอยู่วันจันทร์นะ วันจันทร์พี่ไปเลยนะถ้าพี่ไม่ไปวันจันทร์อมขี้หมาเนี่ยพี่ อย่ามาอย่ามาเหลี่ยมจัดกับไอ้ไหลนะเออวันจันทร์เดินทางเลยวันนี้วันเสาร์วันนี้วันจันทร์ นะ เออเอกสารที่มีอยู่เอามาไลฟ์สดโชว์แงงแงงอยู่เนี่ยเชิญครับเรียนเชิญเดินทางเลยครับวันจันทร์ เช้านี่โอ้โหแบบน้ำมันต้องเต็มถัง นะครับเออน้ำมันแต่ว่าจะไปเรียกร้องอะไรขอเงินอยู่ในไลฟ์สดมันมันมันไม่มันมันมันไม่ไม่แฟร์นะมันมันมันไม่เท่นะ กันเหนียว เออ นะครับ แล้วก็ต้องเอาให้ชัดเจนเอาให้ถึงพริกถึงขิน นะครับร้องเรียนไปเลยมึงจะไปร้องเรียนถึงดาวพลูโตก็แล้วแต่ แต่จัดให้เต็มคาราเบล ผมเป็นกำลังใจให้ ผมอยู่ข้างใจพี่เสมอ หัวใจอยู่ข้างซ้ายผมจะอยู่ข้างขวาของพี่เสมอว่าผมอยู่ข้างพี่ นะพี่หัวล้านนะดาวพลูโตเป็นกำลังใจให้แต่ถ้าวันจันทร์พี่ไปไปไปอมขี้หมานะพี่ พี่ไหนผมไม่ทราบนะ นะเป็นกำลังใจให้สู้ๆสู้ๆพี่นะแต่วันจันทร์ถ้าพี่ไม่ไปไปอมขี้หมาพี่ นะ นะพี่ไหนผมไม่ทราบนะวันจันทร์พี่มีหัวใจอยู่ข้างซ้ายแต่ผมจะอยู่ข้างขวาพี่เสมอ เป็นกำลังใจให้กับพลเมืองดี นะครับรักษาผืนป่าให้กับประเทศไทยนะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่ สู้ๆพี่สู้ๆนะวันจันทร์เลยพี่วันจันทร์ นะผมบอกตรงอันนี้ไม่ได้ท้าทาย ผมไม่ได้ท้าทายพี่หัวล้านเลยแต่ผมบอกสู้ๆ วันจันทร์เลยพี่วันจันทร์นี้แหละ อ่า เอาให้เต็มที่ ไลฟ์สดไปเลยพี่ไลฟ์สดไปเลยเดี๋ยวคนเดี๋ยวก็มีคนส่งสติ๊กเกอร์ให้ นะแลกกับค่าน้ำมัน อันนี้คือการส่งสติ๊กเกอร์ให้เนี่ยไม่ใช่ว่าขอทานนะ มี เอฟ ซี ส่งสติ๊กเกอร์ให้ไม่ใช่ขอทานไม่ใช่ขอทานแต่ว่าคือกำลังใจเป็นกำลังใจให้กับพลเมืองดี ที่ไปเรียกร้องสิทธิ์โน่นนั่นนี่เรื่องป่ามงป่าไม้อันนี้ไม่ใช่ขอทานนะแต่เป็นกำลังใจ สู้ๆพี่วันจันทร์พี่ไปเลย นะครับ เออวันจันทร์พี่ไปเลยแต่พี่อย่าไปอย่าไปเบี่ยงมีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างนั้นอย่างนี้รถสตาร์ทไม่ติด เออไปแล้วมีธุระจะขึ้นทรงขึ้นชั้นอย่างนั้นพี่จะแหมไม่ได้เลยพี่นะ พรุ่งนี้เช้าประกาศกร้าวชัดเจนว่าจะต้องไปวันจันทร์นะ พี่ประกาศกร้าวเลย นะพี่ประกาศกร้าวว่าวันจันทร์นี่จะต้องไปป่าไม้เออ เขตอะไรผมไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าผมเล่านิทานอยู่ นะครับนะแต่วันจันทร์พี่ต้องไปนะ พี่ไม่ไปก็อมขี้หมาเล่นๆเลยพี่เอ้ย
เอฟ ซี ครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายความเรื่องอ่านู่นนี่นั่นเอาเลยครับ นะกูเลย คุณรู้ไหมว่าคนโง่ถึงทำอย่างนั้นกับพี่ตอง นะครับ <coughs> นะนะครับการที่เราเนี่ยไปอยู่ในที่เกิดเหตุนะ การที่เราไปอยู่ในที่เกิดเหตุ นะ แล้วเราเป็นคนถ่ายภาพการกระทำความผิดแล้วเราก็เอ่ออยู่ดีๆก็เอามาเปิดเผยโดยที่ตัวเองเนี่ยมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดตรงนั้นถ้าคุณอ้างว่าเป็นคนถ่ายเองนะ อ่าอาจจะมีหางเลขกลับไปก็ได้ไม่เป็นไรเอาสวัสดีครับพี่ประกรณ์ นะ อ่ามีคนบุกรุกทั้งหมู่บ้านทำไมเล่นแต่มันก็กูรักมึงไง มึงยังไม่รู้หรอว่ากูรักมึงกูเอ็นดูมึงจะตายห่า <laughs> นะครับไอ้ภาพเหล่านั้นนะเลียนแบบด้วยนะแหมมีการเบลอหน้าเบลอตาด้วยนะ โอ้ช่างเรียนรู้นะหล่อนนี่ช่างเรียนรู้นะกูเลยครับยังไงอีกก็ไม่ให้ทำตัวเองให้เสียหมาหรอกครับคือไปก็คือไปครับ ในเมื่อห้ามแล้วไม่หยุดแล้วก็ต้องไปตามคำสั่งเอ้ยโอ้โหคำสั่งด้วยตามสัญญาแหมตามคำสั่งเฉยเลยเดี๋ยวก็ไปตีความอีกว่าใครสั่งกูอีกนะตามสัญญา ส่วนจะผิดหรือไม่ผิดนั้นก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาจะพิจารณาเองว่าการกระทำตรงนั้นเนี่ย นะผิดหรือเปล่า พ่อแม่ผิดไหม เออพี่ตัวเองผิดไหมหรือว่าตัวเองเนี่ยผิดไหม มีการเดินมาบอกถ่ายทำไมอ๋อถ่ายไม่ติดหรอก นะแม้เลียนแบบด้วยนะทุกท่าน ทำไมไม่รู้จักไปใช้สมองของตัวเองเลียนแบบด้วยต้องเอาภาพขึ้นมาโชว์มีการเบอร์ดงเบอร์หน้าปะโท นะฮะ กูย้ำอีกทีหนึ่งนะไอ้หนูเขาถูกดำเนินคดีไปแล้ว มึงจะลุกขึ้นมาโชว์ทำหาพระแสงของเงาอะไร เขาถูกดำเนินคดีไปแล้ว แต่มึงยังไม่โดนมึงกำลังจะโดนเร็วๆนี้ นะจ๊ะเพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้ที่พูดตรงนี้หัวเราะให้ฟังเนี่ย นะครับไม่ได้มีอะไรครับก็แค่จะบอกว่าโอ้โหคลั่งตั้งแต่กลางคืนถึงเช้า นะครับสวัสดีครับแม่น้องชมพู่นะ นะครับ เออไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงอะไรเลย นะเอารูปขึ้นมาชงมาโชว์ นะ เออเขาถูกดำเนินคดีไปแล้วผมย้ำอีกทีหนึ่งนะ เออถ้าเขายังไม่ได้ถูกดำเนินคดีดิเออเอามาโชว์เนี่ยมันค่อยน่ากลัวหน่อย แต่ตอนนี้มันโดนดำเนินคดีไปแล้วแล้วมึงจะโทรหาพระแสงของเงาอะไรของมึง ถูกไหมครับทุกท่านมันมีผลไหมมันมีผลต่อทางคดีไหมมันก็โดนข้อหาเดียวกัน มันก็โดนข้อหาเดียวกัน ไอคนที่ถ่ายอ่ะอาจจะโดนข้อหาด้วยด้วยกันด้วยซ้ำไปคือร่วมกันกระทำความผิด นะครับก็เอาเป็นว่าเราก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจกันแล้วกันนะครับว่ามันมีเอ่อคนคนหนึ่งออกมาคลั่งตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้า พี่น้องครับออกมาคลั่งตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้าครับพี่น้องยังชุดเดิมอยู่เลยครับยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับท่านครับ นะนะครับยังชุดเดิมอยู่เลยอะ เซว่าเมื่อคืนนี้ไม่อาบน้ำเลยนะเราอะ เออ สวัสดีครับคุณชนะชนนะฮะคุณชยาดา นะครับอากาศคงจะหนาวครับแถวนั้นคงจะหนาวเลยต้องใส่หมวกไหมพรมนิดนึง นะ เออมึงเล่นต่อไปนะ นะมึงจำกูไว้ไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าแหลมมึงเล่นต่อไปมึงเล่นเยอะๆมึงเล่นถึงดวงวิญญาณน้อยๆเยอะๆเนาะอ่าสารวัตรแจ๊ะนะครับ <laughs> ผมสารวัตรจวบนะครับใครอย่ามาเดินใกล้ผมนะครับผมจวบอย่างเดียวจวบจวบครับพี่น้องครับนะ อ่าทุกท่านครับ ผมจะบอกให้ครับวันนี้มีข่าวสารข่าวด่วนมาเร็วผมจะให้ความรู้ทุกท่าน ได้ข่าวว่ามีเขาใช้คำว่าอะไรนะเดี๋ยวขอดูนิดนึง นะครับ ขอดูนิดนึงไปตอบแทนเขานะ นะอย่าไปตอบแทนเขา นะครับผมเนี่ยจะทำอะไรไม่มีใครบังคับผมได้หรอกครับ ผมบอกทุกท่านตรงนี้เลยนะครับว่า เอ่อสาวิตรีก็มาสั่งผมไม่ได้เหมือนกัน นะทุกท่านครับสาวิตรีก็ไม่มีอำนาจมาสั่งผมเหมือนกัน อันนี้มันเป็นเรื่องนอกเรื่องการทางการที่จ้างครับ นะ นะครับเป็นเรื่องทางการนอกทางการที่จ้างเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับสาวิตรีครับ นะครับอ่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของผมครับ เรื่องของผมคนเดียวและไม่เกี่ยวข้องกับใครและผมจะทำในเร็ววันนี้นะครับอีกไม่เกินสักเอ่อเดี๋ยวขอเวลาผมเคลียร์เอกสารผมเรียกทุกท่านเดี๋ยวผมยังจัดเอกสารการฟ้องอยู่เลยนะครับขอเวลาผมอีกสักนิดนึง นะฮะนะขอเวลาผมอีกสักนิดนึง เออนะขอเวลาผมสักนิดนึงผมจะสนองพระเดชพระคุณท่านอย่างเต็มที่ นะครับนะครับไอ้เรื่องด่าเป็นเรื่องธรรมดาครับแต่ไอ้เรื่องที่มาหยามหมิ่นเนี่ยไอ้เรื่องการหยามหมิ่นอย่างเงี้ยมันต้องตอบสนองหน่อยนะครับในเมื่อมีการหยามหมิ่นผมรุนแรงนะครับไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่ เดี๋ยวพี่จัดให้ไอ้น้อง นะ เดี๋ยวพี่จัดให้ นะครับ